พดานเตนิวสวัสดีค่ะ
โอ้ไม่สนใจเลย
นี่ไง
พูดอย่างนี้ตบปากแล้วเอาโยนออกไปเลย
เราสังเกตได้เลยนะคะจากการที่เขาพูดเรื่องไม่ดีแล้วเขาตบปากแล้วโยนออกไปเลยนะคะ เราคิดว่าเขาไม่ได้เชื่อในเรื่องพวกนี้เท่าไหร่หรอกนะคะไม่เชื่อเลยความมูของคุณนิวเขาคุณให้ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณเท่าไหร่
นิวเขาพื้น เอาเอา basically เลยนะครับเขาเป็นคนสายวิทย์มากๆเพราะฉะนั้นเขาก็จะเขาก็จะเพิ่งเปลี่ยนเบอร์เนี่ยแหละกับเบอร์
เออเออเออ เออ เขามีกี่เบอร์คุณเขามีกี่เบอร์
มีสามเบอร์เบอร์หนึ่งไว้สำหรับเรื่องการงานสำหรับเอออีกอันหนึ่งไว้สำหรับอะไร
เอาไว้เล่นเน็ตเล่นเน็ต
การบันเทิง อ่าเป็นเน็ตก็คือจะต้องไม่เหมือนกันด้วย
ไอไอเบอร์ที่เอาไว้รับงานเบอร์คุยงานอะไรเงี้ยเข้าใจแต่ว่าเบอร์ที่เอาไว้เล่นเน็ตเนี่ยคุณต้องการเสริมดวงเรื่องอะไรคุณถึงต้องมีเบอร์เอาไว้เล่นเน็ต
เขาบอกว่าอันเนี้ย
อันเนี้ยแม่หมอก็ไม่เข้าใจ
ฮะ
อันนี้เขาบอกว่าเล่นแล้วจะแบบมีความสุขมาก
อ๋อ
ปกติ
ความมูของเตเนี่ยร้อยนึงเต็มเนี่ยให้เขาเท่าไหร่
ผมว่าเตเป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อ
นี่เนี่ย
เพราะเพราะเติบโตมากับการแบบเข้าวัดทำบุญแล้วก็อยู่อะไรกับพวกนี้มานานพี่พิมฟ้าเขาบอกว่าเขาบอกว่าเอ่องานนิวจะดีแต่ว่างานคนเนี้ยจะแบบ
อ่า อืมอืม
เขาไม่ได้พูด
มี
ขอสามที
งานคนนี้จะมีขรุขระบ้างอะไรอย่างงี้
ไม่มีเขาไม่ได้พูดมึงพูดออกมาเอง
ขอสามที เออเออขอไปขอ
กินเข้าไปเลย
เห็นไหมนี่ก็ไม่ได้เชื่อมากนะ
อืม
เออไม่เออแบบไม่ได้
ลูกเชื่อนี้ไหมว่ามือถือเนี่ยถือว่าเป็นการสื่อสารอันดับแรกที่จะทำให้เราดวงดีขึ้น
มีส่วนเยอะเลยเพราะว่าไม่ใช่แค่เบอร์ฉะนั้นเครื่องมือสื่อสารเราจะพูดจะจาต้องผ่านเขาก่อน
อืม
ถ้านั้นถ้าเขาไม่ดีเนี่ย
อืม
เราไม่รอดหรอก
ใครไม่รอด
เรา
ใช่ผมอ่ะก็เห็นด้วยรู้สึกว่ามือถือเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเดี๋ยวนี้เหมือนเป็นอวัยวะของเราแล้ว
อืมคือเราไม่มีลำไส้ใหญ่ได้แต่เราต้องมีโทรศัพท์มือถือเนาะ
ใช่
ก็ไม่ค่อยเชื่อ
จบ